ทุกคนเรากำลังจะไปเชียงใหม่นครสวรรค์แต่เราขึ้นที่อยุธยานะจ๊ะนี่ถ้าเกิดมาอยุธยาก็จะมีวัดพระศรีสรรเพชญชัยวัฒนารามภูเขาทองวัดเยอะมากวัดหน้าพระเมรุที่พม่าไม่เผาวัดช้างด้วยเหรออ๋อมีวังช้างวัดพระรามวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะวัดพระศรีสรรเพชญวัดมงคลบพิตรพนัญเชิงวัดใหญ่ชัยมงคลวัดโลกายะสุทธารามมีพระนอนเสือทุกท่าน เดี๋ยวรถจะออกนะทุกคนไป นี่ฮะ ออกมานี่ขบวนนี้มาตรงเป๊ะเลยทุกคนไม่น่าเชื่อไม่เลทเลยสักวิเสี้ยววินาทีทุกคน รถมากทุกคนดูสิไปขึ้นแล้ว ว้ายเราได้ที่เลิศค่ะทุกคนจ้านี่ฮะ ที่ตรงนี้เลิศมากริมหน้าต่างนะฮะ ตรงปกมากๆเลย ทุกคนต่อไปนี้เวลาใครไปเชียงใหม่นะฮะจองที่นั่งขอเป็นเจ็ดสิบห้าริมหน้าต่างตู้แปดจำไว้เลยนะ รถมากนี่ฮะเดี๋ยวไม่มีใครนั่งเลยแต่ว่าอาจจะขึ้นระหว่างทางแต่ริมหน้าต่างแต่มันจะแคบหน่อยนะฮะทุกคนอ๋อติดกับชั้นสองทุกคน ว่าชั้นสองจริงๆถ้าข้างหลังนี่เราสามารถไปนอนได้เลยนะนอนตรงพื้นนะฮะข้างหลังเก้าอี้คู่สุดท้ายอ่ะ นี่ฮะ เอ้า เราอยู่ใกล้กันนี่ <laughs> เอาเราอยู่ใกล้กันนี่ เลิศ ตำรวจตำรวจตำรวจช่วยด้วย
ตั๋วเลยครับตั๋วเลย
อ่ะตรวจตัวด้วย
คันนี้คันที่แปดนะครับคันที่แปดตู้ที่แปดนะครับ อภิวัตไปทางเชียงใหม่นะครับ เดินทางเป็นเวลาค่ำคืนสิ่งของมีค่าเก็บไว้
นี่จ้าทุกคน นี่ฮะอยุธยาทุกคนตรงนี้จะไม่องค์อยุธยาตรงฝั่งเนี้ยนะฮะด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีที่พักดีๆเลยสักที่หนึ่งทุกคนหายากมากแต่ข้ามเรือได้ฮะมีท่าเรืออ๋อที่โรงแรมภูวา เราจะได้มาพักไหมเขาจะต้อนรับเราไหมเพราะบางที่เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะเขาไม่ได้ต้อนรับเรานะเราก็ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเหยียบฮะทุกคนที่ไหนไม่ดีก็ไม่ต้องมาเหยียบนะฮะนี่วัดอะไรจ้ะทุกคนฝนตกตก วัดธรรมนิยมทุกคนจ้ะว้ายพระพรหมสี่หน้าไหมอะ สามหน้าพระอะไรเอ่ยจ๊ะสาธุจ้าสวัสดีจ้า นี่ฮะทุกคน วัดธรรมนิยมซึ่งแบบไม่ค่อยโปรโมทฮะอยู่ติดกับรถไฟเลย